สวัสดีครับ วันนี้เอาวิธีการทำคอมอเตอร์ไซค์มาแนะนำนะครับ อันนี้คอมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ ก็ มันจะสวมเข้าไปนั่นนะครับ มันเป็นปลอกนะครับ ปลอกที่ติดกับตัวถังรถ นะครับ ตัวโครงรถนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะมีเบอร์ติดตรงนี้นะครับ ตรงคอรถนะครับ สมัยนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมทำขึ้นมาเองนะครับ โดยใช้ ท่อนะครับ ท่อขนาดประมาณสัก วัดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 54 มิลนะครับ ที่เป็นตัวยาวตัวกลางนะครับ ส่วนหัวท้ายนี่ ใช้ท่อคนละขนาดนะครับ คือผมใช้ ท่อ ที่มีความใหญ่กว่านะครับ คือเราจะหาท่อที่มันไอ วงเท่ากับเบ้าลูกปืนเนี่ยมันหายากนะครับ มันก็เลยจำเป็นต้องหาทางทำนะครับ โดยของผมวิธีของผมก็คือ การเอาท่อที่ใหญ่กว่านะครับ นี่ท่อขนาด 2 นิ้วนะครับ มันจะหลวมนะครับ เอาเบ้าลูกปืนใส่เข้าไปมันหลวม ก็ ตัดเอา เนื้อท่อออกเป็นบางส่วนนะครับ เพื่อให้บีบให้มันเล็กลง ให้มันฟิต พอดีกับ เบ้าลูกปืนนะครับ โดยวิธีการของผมคือทำแบบนั้นนะครับ อันนี้ท่อ 2 นิ้วที่มันจะค่อนข้างหนานิดนึงนะครับ บีบแล้วให้มัน แน่นนะครับ ให้เบ้าลูกปืนเข้าไปแบบตอกเข้านะครับ ให้มันแน่นๆนะครับ คือทำออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ บ่าบนบ่าล่างใส่เบ้าลูกปืนเข้าไปนะครับ นี่สวมเข้าไปอย่างนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็ เอาลูกปืนใส่เข้าไป จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้ นะครับ เอา ชุดขันพวกนี้แหละครับ วัดเพื่อจะได้ความยาว ของตัว ปลอกตัวนี้ว่าจะยาวเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับพวกเกลียวพวกนี้แหละครับ ขันเกลียวแล้ว ตึงไหม อะไรไหมนะครับให้เกลียวมันหมดก่อนที่ ลูกปืนจะคับนะครับ ก่อนที่ลูกปืนจะเข้าที่ นะครับ อันนี้ก็ ใส่เข้าไปอย่างนี้เนาะ <coughs> นี่นะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้ว ตัวนี้เราก็เชื่อมพวก โครงสร้าง ตัวถังรถนะครับ โครงรถนะครับ เพื่อจะเอามาเชื่อมต่อกับ เหล็ก ชิ้นนี้ แล้วแต่ เพื่อนๆเลยครับว่าจะเอา ไปรูปทรงไหนลักษณะไหนเนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ อันนี้คือวิธีการทำคอรถนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไป ไม่ต้องใส่ช่างกลึงหรือลงกลึงใดๆนะครับ คือเราทำขึ้นมาด้วย งานเชื่อมงานตัด ยาวตัดสั้นต่อ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็จะออกมา ประมาณนี้นะครับ เอาไปเชื่อมเอาไปต่อกับ โครงได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม